จะดีแค่ไหน ถ้าทุกๆวันของคุณคือวันพักผ่อน ในบ้านสวยกลางสวนเนื้อที่ เจ็ด ไร่สไตล์รีสอร์ท บนถนนราชพฤกษ์ปทุมธานี ท่ามกลางความเจริญและทันสมัยของสังคมเมือง บ้านขนาด สาม ห้องนอน หก ห้องน้ำ พร้อมเรือนรับรองและห้องโถงขนาดใหญ่ทั้งชั้นล่างและชั้นบน รวมถึงระเบียงตามมุมต่างๆ ที่ออกแบบให้กลมกลืนกับความเขียวขจีของต้นไม้น้อยใหญ่ เพื่อให้คุณได้ดื่มด่ำกับความงามและความร่มรื่นของธรรมชาติตั้งแต่เช้าจรดค่ำ การตกแต่งภายในรังสรรค์อย่างปราณีต วัสดุทุกชิ้นได้รับการคัดสรรเป็นอย่างดี ตกแต่งสไตล์ร่วมสมัยที่เรียบง่าย ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นสบายและน่าอยู่ การเดินทางสะดวกเข้าออกได้ทั้งจากถนนราชพฤกษ์ กาญจนาภิเษกและถนน สามสี่ห้า ไม่ไกลจากจุดขึ้นลงทางด่วนศรีสมาน รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครัน ทั้งตลาดห้างสรรพสินค้าโรงเรียนโรงพยาบาลและอื่นๆ เพียบพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณและครอบครัว บ้านในฝันหลังนี้เสนอขายที่ราคา หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท สนใจราคายังคุยกันได้ สามารถนัดชมสถานที่จริงได้ทุกวัน ติดต่ออ้อยรชตวัน ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า เจ็ด ด่วนวันนี้